อ่าก็กราบสวัสดีทุกท่านที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ ตอนนี้คุณอยู่กับตัวละครของ Tachi เป็น main ของผมเนาะ วันนี้ผมจะมาเล่น Tachi ในตำแหน่งของ offlane นะครับ ซึ่งเป็นไอเทม ที่มีคน request เข้ามานะครับ เป็นไอเทมสีเขียวเนาะว่า มันจะเล่นได้ไหมเนาะ ก็ ก็ไต่เข้าสู่ตัวเกมเลยนะ ไม่อยากให้เสียเวลามากไปกว่านี้เนาะ ก็เข้าสู่ตัวเกมเลย อ่าโอเคนะเราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วก็รอเกมมาโหลดสักครู่นะครับ อ่าเกมเข้ามาแล้วเนาะก็เดี๋ยวเรื่อง rune นี้ถ้ามาลองแฝงเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เนาะ ก็ตำแหน่ง off นะ ก็ออกรองเท้าก่อนเลยชิ้นแรกนะครับ เป็นรองเท้ากันสถานะนะ มันมันเป็นสีฟ้าแต่แบบ ก็ยวนยวนให้ผมหน่อยคุณจะไม่ให้ผมใส่รองเท้าเลยไง แค่เทสไอไอไอเทมสีเขียวก็เต็มกลืนแล้วนะ เล่นโคตรยากเลย เล่นค่อนข้างยากมากนะสำหรับไอเทมสีเขียวมันมันไม่มีอะไรให้เล่นอ่ะมันไอเทมสีเขียวมันน้อยอ่ะ
Like a river in spring, reflecting the moonlight.
ตีไปหวดหวดนกไปเนาะเราน่าจะสู้ลิกเตอร์ไม่ได้นะเกมนี้กดมาเป็นห้าห้าแล้วเป็นทีมห้าเนาะ ก็จะเจอตึงๆหน่อยนะครับ เล่น roam ก็พยายามตี creep นะอันนี้ผมรู้นะว่าลิกเตอร์เขาอยู่ในพุ่มนะผมก็พยายามเช็คแล้วก็ โดนงัดไปหนึ่งทีนะ กดวีคนะครับกดวิก เก็บ stack นะครับเก็บไม่ได้แล้วเขาเล่นเป็นมากเลยนะ ปาดไปไม่โดนหรอก ก็เลือดน้อยนะครับกลับบ้านนะ อย่าฝืนนะครับ อ่ะโอ้โอ้โอ้แหลกแหลกแหลกโอ้ถอยมาก่อน เหมือนฝั่งตรงข้ามเขาจะมาตีตัวของ object เป็นมังกรเหลืองเนาะ
And the falling blossoms are the
ก็เราทำอะไรไม่ได้นะเราเวลเวลสามเองเรายังไม่เวลสี่เลย เวลตามนะครับ ได้แค่ต่อต่อขู่ๆแค่นั้นแหละ ทีมฝั่งตรงข้ามเขามาเยอะมากนะฟอร์เรนเราเข้าไปแล้วหนึ่ง ตายไปแล้วด้วย โตโร่โตโร่เข้าสวยนะเมื่อกี้นี้แต่โดนล้วงหลังอะสิ ผมออกไม่ได้นะ น่าจะตายนะครับ อืมนะ เก็บ stack ไม่ทันเนาะ ก็มาอยู่กับเลนบนเหมือนเดิมนะเลน off ก็พยายามตี creep นะครับ ตีไปหวดไป ลิกเตอร์เหมือนเขากำลังจะขึ้นมาเนาะเราตีป้อมเท่าที่ได้แล้วกันนะ เขามาแล้วเขาไล่เราก็ถอยมาก่อน อย่าฝืนนะครับ อ่าสีเขียวเริ่มมาแล้วเป็นกางเกงบวกเลือดหนึ่งพันนะแล้วก็ ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นไกอาเนาะเพราะเกมนี้ mage เขาค่อนข้างจะแรงนะครับ เป็นตัวของคีล่าเนาะป่าค่อนข้างแรงมากสำหรับตัวของคีล่าเนาะอ่าบอกเพื่อนสลับนะครับ creep ล่างเข้านะก็ลงไปเคลียร์ creep ก่อนก็ได้เนาะไอช่วงเคลียร์ creep นี่ผมขอตัดเลยเนาะ
A few moments later.
อ่าเหมือนเลนข้างบนจะมีปัญหากันเนาะเราไปเติมเพื่อนนะครับกด ulti ไปหาอารัมเลยเนาะไม่ทำอะไรไม่ได้อะปาดไปเนาะไม่ไม่แรงเลยนะปาดพันสามเองก็เคลียร์ creep นะครับ สกอร์ตอนนี้ค่อนข้างแย่มากนะครับ เป็นหนึ่งต่อสิบสองเนาะก็ <laughs> คอนเทนต์มาเนี่ยแค่ไอเทมสีเขียวก็เต็มกลืนแล้ว เกมยังตามอีก น่าจะทำอะไรไม่ได้นะเกมนี้ น่าจะต้องรอ late ไปเลย รอยอนไหมครับ เน้นตั้งรับไปครับ ก็ต้องทำอย่างนั้นแหละ creep ล่างเหมือนจะเข้านะ ก็ปล่อยฟอร์เรนไปเคลียร์ creep นะ เรามาเคลียร์ creep กลางเนาะ เหมือนเลนบนเขาจะโถมกันแล้วเนาะ เกมนี้เกมเราตามอ่ะ เราบุกไม่ได้ เราได้แต่แค่แค่ตั้งรับ แล้วก็รอยอนเกิดแค่นั้นเองเราใกล้ได้ไก่อาแล้วนะ โอ้โห ลิกเตอร์เข้ามาในบ้านเรา ดูดิ เขาเขาไม่มีความกลัวนะ กด ulti ไป หวด หวดไม่ได้ ต้องถอยมา อ่ะ ผมได้ลิกเตอร์ตัวหนึ่งเนาะ ผมป้อมแตกอีก เอาไงทีเนี้ย กลับก็ไม่ได้แล้ว มอบครับ มอบ ทำอะไรไม่ได้
Return from where I came.
ของเราก็ตามนะ ก็ฝืนๆไปก่อนก็ได้นะ เอามากันใหม่นะครับ ก็ตีคีปไป เก็บตังค์ไว้
A few moments later.
อ่า creep กลางเข้านะ เราก็มาเคลียร์กลางนะครับ อ่า เราได้ตัวของสร้อยเขียวมาแล้วนะ ก็จะทำให้เราอึดขึ้นหน่อยหนึ่งนะ อึดขึ้นหน่อยก็ยังดีนะ อ่า ผมได้เป็นตัวของไกอาสร้อยเขียว แล้วก็เป็นไอเทมรองที่เป็นสีเขียวแล้วเพิ่มความเร็วในการโจมตีเนาะ เคลียร์ creep ไป ตีไป ลิกเตอร์ทำการงัดผมนะ ออกมาก่อนก็ได้นะ เรา มาช่วยเพื่อนรับป้อมเนาะ คองเข้าแล้ว หาไอเทมอยู่นะ ผมออกไกอาชิ้นหนึ่งก็ได้นะ
A few moments later.
เหมือน creep บนกำลังจะเข้านะ ก็พยายามมาเคลียร์ creep ก่อนเนาะ ต้องเปิด ulti เคลียร์ไหมเนี่ย เปิดไปเลยก็ได้เนาะ ตีไป อ่าลิกเตอร์อยู่ในพุ่มนะครับ ปล่อยเขาไปก่อนนะ ฟอร์เรนเข้าไปลำตรงนู้นแล้ว เอาไง โอ้ เราไปไม่ถึงเนาะ โตโร่เข้าไปเดี่ยวแล้วเนี่ย บอกเพื่อนให้ถอยนะ เราไม่ไหวนะครับ ตัว damage เราไม่อยู่เนาะ creep บนเข้านะ รับตัวของอีกนิดเนาะ ตีไปหวด หวด รับอีกนิด ผมกดเวกให้อีกนิดนะเมื่อกี้นี้ อ่า เราเปิดสี่ทิศได้นะครับ ฟันไป อ่า ไม่เข้าเลยนะ โอ้โห ผมน่าจะกด ulti นะ ถ้ากด ulti ก็มีสิทธิ์รอดอยู่แล้วเมื่อกี้นี้ อ่า มากันใหม่เนาะ ก็มาเคลียร์ creep บนเหมือนเดิมนะ ดัน creep ให้มันสูงๆไว้แล้วกันนะ เราเน้นตั้งรับนะครับ รอยอนเกิดอย่างเดียวตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นะ อ่า ก็ช่วงเคลียร์ creep นี่ผมขอตัดไปเลยเนาะ มันก็ทำแบบเดิมวน loop ไปเนาะ
A few moments later.
creep ล่างเข้า creep กลางก็เข้านะ ลิกเตอร์เข้ามางัดยอนนะ แต่ยอน flicker ไปเนาะ เราทำการไล่ตัวของลิกเตอร์นะครับ น่าจะได้นะ เลือดน้อยขนาดนี้ อ่า โอเค ได้ตัวของลิกเตอร์มาตัวหนึ่งออกมาก่อนนะ อารามทำการล็อกฟอร์เรนนะครับ ช่วยไม่ได้นะเพื่อน ตายแล้ว ทีมเขาค่อนข้างเล่นแบบโถมมากเลยนะ
The sound of the waves is the
ใจเย็นนะใจร่มๆไว้ครับ
song.
โตโร่โดดเข้าไปแล้วนะ ตามโตโร่นะครับ โอ้โห ไม่ถึง อ่า ก็ไล่ทีมเขาไปก่อนนะ ช่วงเคลียร์ creep ช่วงกันบ้านผมก็จะขอแบบตัดเนาะว่า มันยืดเยื้อมัน
A few moments later.
อ่ะ เคลียร์ creep เสร็จแล้วเนาะ ชิ้นสุดท้ายผมออกเป็นนี่เนาะ เป็นสมุดเวทเขียวเนาะ มันเพิ่มเลือดได้ ตีไปหวดไปเนาะ
Those who fall under the fanged sword will be swallowed by the waves.
เราเสียคองไปสองสามตัวนะ สองตัวสิ เนี่ยตัวที่สองนะ คองกำลังเข้าเนาะ ก็ต้องมารับคองนะครับ รอคองมาแล้วค่อยเล่นเนาะ เราช่วงนี้ก็พยายามเคลียร์ creep เก็บเงินไปก่อนเนาะ
And falling blossoms are this island's song.
ตีเก็บเงินไป อ่า เล่นค่อนข้างยากมากสำหรับเซตไอเทมสีเขียวนะมัน มันไม่มีอะไรให้เล่นนะครับ มีแค่นี้แหละ
The sound of the waves.
อ่า คองมาแล้วงาน งานหยาบมาแล้วนะ เอาไงดี ฟอร์เรนเคลียร์บนนะ เราไปช่วยฟอร์เรนเคลียร์บนสักนิดนึงแล้วกลับมา อ่า เปิด ulti ไปเลยนะครับ ไล่นะครับ ผมทำการไล่ตัวของฝั่งตรงข้ามเนาะ แล้วก็มาตีคองนะครับ คองตีป้อมแล้วนะ โห อิลูเมีย แรง อ่า คองตายนะ เราน่าจะปลอดภัยขึ้นเยอะนะ คองไม่อยู่แล้ว ก็กลับมารีเลือดก่อนก็ได้นะ โตโร่เข้านะครับ ผมเข้าตามโตโร่นะ อ่า โดนล็อกนะครับ อุ๊ย ยอนรูด โอ้โห ยอนรูดลำ กดอันติ เออ ได้อยู่ เออ มาเว้ย แต่เมื่อกี้นี้ผมโดนอารามล็อกนี่ แล้วยอนก็รูดเนาะ แต่ทำไมเลือดมาเลยไม่ค่อยลดเลย อ่า เด้งเลือดไปนะครับ สับสร้อยเขียวเนาะ เด้งเลือดไป เหมือนจะมีไกอาช่วยด้วยนะเมื่อกี้นี้ ไกอาสองชิ้นนะครับ มันเด้งเลือดเวลาเราถูกโจมตีเนาะ ก็ถือว่า ไกอาช่วยชีวิตนะเมื่อกี้นี้ ถ้าผมโดนล็อกก็อ้าว เมดเข้าไปแล้วโดนแล้วนะ เออ คีเราได้ตัวของเมดมาตัวเนาะ จบได้นะเนี่ย ตีเลยหวด หวดป้อม ตีป้อม อืม ไม่สน ชนะคือชนะ ตีไป กดตีไปครับ ชนะนะ โอ้ย ชนะได้ไงเนี่ย อ่า victory นะ อ่ะก็จบไปแล้วนะสำหรับการเล่นตัวของ Tachi ในเซตไอเทมสีเขียวนะก็ อย่าหาทำนะมัน ไม่ดีแน่นอนนะ ก็เล่นค่อนข้างยากมากเลยนะสำหรับเกมนี้แล้วมันด้วยทีม ห้าห้า เนาะอันนี้ผมได้เป็นที่สองนะครับ อ่า เมดเราได้ที่หนึ่งเนาะ ก็กดไลค์ไปนะครับ ด้วยความที่มันเป็นหน้าห้านะครับ มันก็เลยเล่นยากมากนะ สำหรับเซตไอเทมสีเขียวเนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลย แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ